สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาในมุมที่อาจจะต่างออกไปหน่อยนะคะ ผ่านบทวิเคราะห์ 10 ประเด็นของ Brian Berletic ค่ะ
ครับ ซึ่งบทสรุปของเบอร์เลเทคเนี่ยเขาพยายามจะชี้ให้เห็นปัจจัยที่มันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องเขตแดนธรรมดาธรรมดานะครับ
ใช่ค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือมาลองสำรวจมุมมองของเขา ว่าต้นตอจริง ๆ มันคืออะไร แล้วก็ข้อกล่าวหาเรื่องอิทธิพลจากภายนอก โดยเฉพาะที่เขาพูดถึงสหรัฐอะค่ะ
ประเด็นเรื่องสหรัฐนี้น่าสนใจมาก
ค่ะ แล้วก็มีเรื่องระเบิดเวลาที่เขาบอกว่าฝรั่งเศสอาจจะทิ้งไว้ในแผนที่สมัยอาณานิคม
อ๋อครับครับที่ว่าเป็นชนวนความขัดแย้ง
ใช่ค่ะ แล้วที่แรงหน่อยก็คือเขาบอกว่าสหรัฐอาจจะแบบว่าชักใยอยู่เบื้องหลัง เพื่อเป้าหมายบางอย่างกับไทย
ครับผม เอาละลองมาดูกันทีละประเด็นไหมครับที่เบอร์เลเทคว่าไว้
ได้เลยค่ะ เขาเริ่มจากต้นตอความขัดแย้งเลยใช่ไหมคะ ที่ว่าไม่ใช่แค่เส้นเขตแดนมันไม่ชัด
ครับ แต่เป็นเหมือนปมปัญหาที่ฝังไว้ตั้งแต่ยุคอาณานิคมนู่นเลย แล้วก็มีองค์กรตะวันตกบางแห่งมาตอกย้ำความคลุมเครือนี้อีกที
อือหือ แล้วประเด็นที่แบบฮือฮาที่สุดคงเป็นเรื่องสหรัฐแทรกแซงนี่แหละค่ะ
ใช่ครับ อันนี้เป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างรุนแรงทีเดียว เขาเชื่อมโยงจังหวะการปะทุของความขัดแย้ง ว่ามันมักจะเกิดตอนที่สหรัฐพยายามหนุนกลุ่มการเมืองที่เขาเรียกว่าเป็นหุ่นเชิดนะครับ
หรือไม่ก็ตอนที่กลุ่มนั้นกำลังเสียอำนาจอะไรแบบนี้
ครับ แล้วก็อ้างว่าอาจมีการใช้เครื่องมือต่างๆ เข้ามาช่วยด้วย
อย่างพวกกลุ่มเคลื่อนไหวในพื้นที่
ใช่ครับ กลุ่มเคลื่อนไหว NGO หรือสื่อที่ได้รับเงินสนับสนุนจาก NED
อ๋อ NED ที่เป็นองค์กรรับทุนจากรัฐบาลสหรัฐนะคะ
ครับ แล้วก็อาจจะมีพรรคการเมืองในไทยเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยซ้ำตามที่เขาอ้างนะครับ
โห ฟังดูซับซ้อนมากค่ะ นอกจากเรื่องข้างนอกแล้ว เขายังพูดถึงเรื่องข้างในด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เรื่องพลวัตภายในที่ว่ารัฐบาลพลเรือนไทยบางกลุ่ม อาจจะมีดีลลับๆ กับฮุนเซนเรื่องดินแดน
เหมือนกับล้อมกองทัพอะไรทำนองนั้น
ประมาณนั้นเลยครับ สร้างความไม่พอใจให้กองทัพจนกองทัพอาจจะต้องตอบโต้กลับไป
แล้วเขายังตั้งข้อสังเกตเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างฮุนมาเน็ตกับคนในการเมืองไทยด้วยนี่คะ ตั้งแต่ปี 2008
ใช่ครับ เชื่อมโยงไปถึงตรงนั้นด้วย ส่วนเรื่องการปะทะกันจริง ๆ ตอนนั้น
อ๋อ ใช่ค่ะ เรื่องอาวุธ
เบอร์เลตดัดเขาอ้างว่ากัมพูชาใช้จรวด BM-21
BM21 แบบไหนคะ
เป็นระบบยิงที่เน้นแบบครอบคลุมพื้นที่นะครับ เขาบอกว่ายิงใส่เขตพลเรือนไทยเลย
โห จริงเหรอคะ แล้วฝั่งไทยล่ะ
ส่วนไทยตามที่เขาบอกคือเน้นเป้าหมายทางทหารมากกว่า
อืม ฟังดูต่างกันนะคะ
ครับ คือสิ่งที่น่าสนใจในบทวิเคราะห์ของเบอร์เลตเดตเนี่ย คือการที่เขาพยายามจะร้อยเรียงจุดต่างๆ เข้าด้วยกัน ตั้งแต่มรดกแผนที่ยุคอาณานิคม การเมืองภายในที่มันซับซ้อน ไปจนถึงภาพใหญ่เรื่องภูมิรัฐศาสตร์เลย
ใช่ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ตามการตีความของเขานะคะ
แน่นอนครับ มันทำให้ภาพความขัดแย้งดูมีหลายมิติขึ้นเยอะเลย
พอพูดถึงภูมิรัฐศาสตร์เบอร์ลติกมองไทยยังไงนะคะ
เขามองว่า ไทยอยู่ในสถานะพื้นที่สีเทา
พื้นที่สีเทาคือยังไงคะ
คือไม่ใช่หุ่นเชิดเต็มตัว แต่ก็ถูกแทรกแซงเยอะจากสหรัฐผ่านนโยบายที่เขาเรียกว่าแบ่งแยกและทำให้ไม่มั่นคง
เป้าหมายคือเพื่อดึงไทยออกจากจีน
ครับ ประมาณนั้นเลย เพื่อดึงไทยออกจากจีน แล้วก็อาจจะใช้ไทยเป็นฐานกดดันจีนด้วย
ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เขาชี้เรื่องความสัมพันธ์ไทยจีนที่ค่อนข้างใกล้ชิดอยู่แล้ว ทั้งการค้าการลงทุน ท่องเที่ยว
ใช่ครับ รวมถึงความร่วมมือด้านอาวุธ หรือโครงการรถไฟความเร็วสูง ที่เบอร์เลติกก็อ้างอีกว่าพรรคการเมืองที่สหรัฐหนุน พยายามจะล้มโครงการพวกนี้
ค่ะ แล้วเขาก็วิจารณ์สื่อตะวันตกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ วิจารณ์ว่านำเสนอภาพความสัมพันธ์แบบบิดเบือนไปหน่อย
อย่างเรื่องไทยสหรัฐหรือกัมพูชาจีนที่เขาบอกว่าจริงๆไทยอาจจะใกล้จีนมากกว่าที่สื่อตะวันตกบอก
ครับ แล้วก็ยังตั้งคำถามถึงบทบาทสหรัฐตอนเจรจาหยุดยิงในกรอบอาเซียน หรือการพยายามผลักดันข้อตกลงการค้าบางอย่างในช่วงนั้นด้วย
อืม ฟังดูแล้วบทวิเคราะห์แบบนี้มันก็ตอกย้ำแนวคิดที่ว่าความขัดแย้งที่ดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กๆในท้องถิ่น
ครับ จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นเครื่องมือหรือเป็นแค่ภาพสะท้อนของการแข่งขันที่ใหญ่กว่านั้น ระหว่างมหาอำนาจก็ได้
ตามมุมมองที่เบอร์เลติกเสนออีกทีนะคะ
ใช่ครับ ต้องย้ำตรงนี้เสมอ มันทำให้เราอาจจะต้องมองสถานการณ์ต่างๆ ด้วยความเข้าใจในปัจจัยที่มันซ้อนๆกันอยู่มากขึ้น
แล้วบทสรุปของเบอร์เลติกล่ะคะว่าสงครามนี้จะจบไหม
เขาสรุปค่อนข้างตรงไปตรงมานะครับว่าจะจบหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าสหรัฐได้สิ่งที่ต้องการหรือยัง
ถ้ายังไม่ได้ก็อาจจะยืดเยื้อต่อไป
ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ ตามแนวคิดของเขา
โอเคค่ะ งั้นสรุปแก่นความคิดสำคัญจากบทวิเคราะห์ของไบรอันเบอร์เลติกอีกครั้งนะคะ ก็คือความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชา ในมุมของเขาเนี่ยมันซับซ้อนกว่าเรื่องพรมแดนเยอะเลย แต่มันโยงไปถึงข้อกล่าวหาเรื่องการแทรกแซงจากสหรัฐ เพื่อเป้าหมายทางภูมิรัฐศาสตร์ที่เกี่ยวกับทั้งไทยและจีนเลยทีเดียว
ครับผม
แต่ก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะคะว่านี่คือมุมมองหนึ่งที่นำเสนอโดยเบอร์เลติก ซึ่งอาจจะมีคนเห็นด้วย หรืออาจจะมีข้อมูลอื่นที่ต่างออกไปก็ได้
ครับสำคัญคือการรับฟังอย่างมีวิจารณญาณนะครับ
ใช่ค่ะ ตระหนักถึงความเป็นไปได้ของปัจจัยต่างๆ ทั้งข้างในข้างนอก โดยที่ไม่ด่วนสรุปหรือเอนเอียงไปทางไหนทางหนึ่ง
ครับผม ซึ่งประเด็นนี้ก็น่าสนใจนะครับ และอาจจะทิ้งท้ายเป็นคำถามให้ลองคิดกันต่อได้ว่า หากเราลองมองตามกรอบการวิเคราะห์ ที่ชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ของการแทรกแซงจากภายนอก หรือพลวัตภายในที่ซับซ้อนแบบนี้ การทำความเข้าใจสถานการณ์ความขัดแย้ง หรือการเมืองในภูมิภาคต่างๆ ต่อไปเนี่ย เราควรจะคำนึงถึงมิติเหล่านี้ยังไง เพื่อให้เราเท่าทัน และก็มองเห็นภาพรวมได้ชัดเจนขึ้น